หั่นได้เลยครับ ว้าว ยาวๆเลย สีสวยมากๆ อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ โอ้ ช่ำๆเลย
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำไส้อั่ว เมนูนี้ทำง่าย ทำออกมาแล้วรสชาติอร่อย สามารถทำกินหรือทำขายก็ได้ ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ พริกแห้งเม็ดเล็ก ยี่สิบ กรัม ตะไคร้ซอย หก หัว หอมแดง หก หัว กระเทียมจีน หก กลีบ ขมิ้นหั่นแว่น สิบ แว่น รากผักชี สาม ราก ข่าอ่อนหั่นแว่น สิบ แว่น หมูบดปนมัน แปดร้อย กรัม มันหมูแข็งหั่นเตาเล็ก สองร้อย กรัม ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสรสหมู ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ใบมะกรูดซอย สิบห้า ใบ ไส้หมู หนึ่ง เส้น เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะโขลกเครื่องสมุนไพรรวมกันก่อน ให้เราเตรียมครกมา ใส่พริกแห้งลงไป ตามด้วยรากผักชี ตะไคร้ ข่า กระเทียม หอมแดง และสุดท้ายขมิ้น พอละเอียดแล้วตักใส่กระมังได้เลย แล้วก็ใส่หมูสับตามลงไป ต่อด้วยมันหมูแข็ง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรสรสหมู เกลือป่น ซอสหอยนางรม ใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่ใบมะกรูดซอยลงไป ขยำคลุกเคล้าต่อเลยครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราก็มากรอกใส่ไส้ได้เลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือขวดน้ำดื่ม ตัดเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ นำไส้หมูของเรามา สวมไปที่ปากขวด แล้วก็ใช้หนังยางรัดไว้ให้แน่น แบบนี้นะครับ สำหรับไส้หมูวันนี้แจ็คใช้ไส้หมูหมักเกลือ ใครจะใช้ไส้สดหรือไส้เทียมก็ได้ ไส้หมูหมักเกลือหาซื้อได้ในตลาดสด ซื้อมาเขาก็จะมีเกลือเต็มไปหมดเลย ให้เรานำมาแช่น้ำสิบนาที พอครบสิบนาทีแล้วให้นำไส้มาสวมกับก๊อกน้ำ เปิดน้ำไหลผ่าน ล้างทั้งด้านในด้านนอก ล้างหลายๆรอบนะครับ ก่อนที่เราจะยัดหมูลงไป ให้เรานำปลายไส้มาขมวดปมก่อนนะครับ แบบนี้ครับ ส่วนปลายปมให้เราใช้ไม้แหลม แทงทะลุไว้แบบนี้ กันไส้เขาลื่นหลุดครับ ตักหมูใส่ลงไปได้เลย ยัดยัดเข้าไปเลยนะครับ พอเริ่มยัดยากก็ให้เราใช้มือบีบๆแบบนี้นะครับไล่เขาลงมา แล้วก็ยัดต่อได้เลยครับ พอยัดหมูหมดแล้วก็ถอดขวดน้ำออกได้เลย แล้วก็ลูดๆจัดๆเขาหน่อยนะครับ พอจัดเสร็จแล้วเราก็ขมวดปมด้านบน แล้วนำไม้แหลมมาเสียบไว้ แบบนี้ครับป้องกันปมเขาคายออก วางไว้บนตะแกรงแบบนี้ก่อนที่เราจะนำไปปิ้งให้ใช้ไม้แหลมมาทิ่มที่ไส้เวลาเราปิ้งไส้ของเราจะได้ไม่แตก จิ้มให้ทั่วๆแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็พอได้แล้วครับ แล้วก็นำไปปิ้งได้เลย วันนี้จะใช้เตาอบนะครับใครจะใช้เตาถ่านหรือเตาไฟฟ้าก็ได้ตอนนี้เตาร้อนได้ที่แล้ว ใส่ไส้เข้าไปได้เลย แจ็คใช้ไฟล่างไฟบนอบอุณหภูมิหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเป็นเวลาสี่สิบนาที ครบสี่สิบนาทีแล้วนำไส้ออกมาได้เลยครับ โอ้โหควันขโมงเลยนะครับ ว้าว หั่นได้เลยครับ ว้าว ยาวๆเลย สีสวยมากๆ อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ดูด้านในเขา สุกแล้วนะครับ โอ้ ช่ำๆเลย มาชิมกันดูครับ นี่นะครับ อืม รสชาติกำลังดีอร่อยมากๆเลยครับทำขายได้เลยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ